สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้ว Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมด้วยนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเก่า เหรียญสะสม เหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยก็จะมาบอกกล่าวเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ในเรื่องของการสะสม วันนี้พี่จอยขอพูดถึงเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญกาญจนาภิเษกนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็จะมีเหรียญสองแบบนะคะ ก็จะมีเหรียญ อ่าปีกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็เหรียญธรรมดาหลังวัดอรุณราชวรารามอย่างที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ เหรียญนี้ไม่ได้มีติดอันดับอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากมากๆ แทบจะไม่มีแล้วนะคะ ปัจจุบันเป็นที่ต้องการของนักสะสมมากๆเลย เหรียญนี้ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้ว ตอนนี้ราคาก็พุ่งเป็นร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท มีการซื้อขายกันนะคะ เพราะว่าหายากแต่เพื่อนๆอาจจะโชคดีอาจจะพบเจอก็ได้นะคะ เวลาไปตลาดพบเงินทอนหรือว่าเจออ่าเหรียญสิบบาทก็ลองหาดูนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ ข้อมูลของเหรียญก็จะด้านหน้าตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ก็เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่มีความชัดเจน แล้วก็ไม่สึกหรอมากก็ถือว่าขายได้ราคานะคะ ของพี่จอยที่ถืออยู่นี้นะคะ ก็ถือว่าสึกหรอไปมากเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าสึกหรอแบบนี้ก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่ที่ร้อยถึงร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือว่าเหรียญที่ใหม่นะคะ ก็ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะคะ ที่ไม่ใช่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะคะ เหรียญปกติธรรมดาแบบนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญที่ระลึกปีกาญจนาภิเษกนะคะ เพื่อนๆจะ เป็นเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังวัดอารุณราชวรารามนะคะ แบบนี้เลย เก็บได้เก็บเลย เก็บได้ ขายได้มีราคา แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปัจจุบัน ค่อนข้างที่จะหายากมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะ ไปอยู่ที่ ในมือนักสะสมซะมากกว่า จำนวนการผลิต พี่จอยก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้มา บอกให้เพื่อนๆว่าจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ชอบสะสม ก็ถ้าพบเจอ เก็บได้เก็บเลยข้อมูลตามที่พี่จอยบอกนะคะ ก็คือราคาเกินหนึ่งร้อย การซื้อขายก็หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่มีความ สึกหล่อน้อยหรือว่า อ่ายังมีความชัดเจนสวยงาม ก็ขายได้มีราคานะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้ พี่จอยก็เคยบอกเพื่อนๆเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อที่จะ ให้ ลูกหลานได้ศึกษา หรือว่าเป็นมรดกตกทอดในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อที่เราจะทำกำไร ในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญนี้ อนาคต ห้า ปี สิบ ปีอาจจะมีราคาเป็นพัน สองพัน ก็เป็นได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่า โอกาสที่เราจะเก็บตอนนี้ ยังพอมีนะคะ ถ้าพบเจอก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อาจจะเป็นเหมือนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนนี้ราคาก็เป็นหมื่นเป็นแสนไปแล้ว พี่จอยก็เสียดายนะคะ ไม่ได้เก็บ เพราะว่า อ่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็อยู่ที่ลำดับที่หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ พี่จอยขนาด เก็บมาก็เกือบจะสิบปีก็ยังไม่พบเจอปีสามสามนะคะ แล้วก็พี่จอยก็ไม่ได้ซื้อข้าวนะคะ พี่จอยเพียงแต่ว่าเป็นคนชอบสะสมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะคะ แต่ปีสามสามยังไม่เจอนะคะ ก็เพื่อนๆพบเจอปีสามเก้าก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ปีสามเก้า สามหนึ่งนะคะ สามสี่ก็มีราคานะคะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มาให้เพื่อนๆได้รับรู้ในเรื่องของราคาหรือว่าการสะสมเหรียญต่างๆนะคะ ถ้าเราชอบนะคะ ชอบสะสมไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหรียญที่แพงๆนะคะ ถ้าชอบพ่อหลวงรเก้ารัชกาลที่เก้า ก็เก็บนะคะ เก็บได้เก็บเลย เก็บ เก็บทุกอย่างนะคะ เก็บเล็กผสมน้อย อนาคตสดใสแน่นอนนะคะ การเก็บก็คือการออมอย่างที่เคยบอกไว้ เหรียญทุกเหรียญเขาจะมีคุณค่าและก็มีราคาอยู่ในตัวของเขาแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะ เอ่อ เก็บยังไงสะสมแบบไหนเพื่อที่จะให้มีราคาในอนาคตก็ต้องเลือกดูนะคะ เลือกดูในเหรียญที่มีการผลิตน้อยหรือว่ามีการหรือว่ามีความต้องการของนักสะสม เราก็เก็บไว้นะคะ ณตอนนี้พี่จอยเก็บไม่รู้ว่า อ่า เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วนะคะ ยังไม่เคยออกขายให้ใครเลยนะคะ พี่จอยก็ยังจะเก็บไปเรื่อยๆเพื่อที่อาจจะให้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานไว้ เพื่อที่เขาจะได้ศึกษาหรือว่าทำกำไรในอนาคต ก็ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ อยู่ที่เขาจะดูแลหรือว่ารักษาได้นานสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับเหรียญต่างๆที่เราชอบเราก็เก็บสะสมไม่ว่าจะยี่สิบห้าสตางค์สาม อ่า ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์นะคะ บาทสองบาทเราสามารถที่จะเก็บได้ เพราะว่าถ้าเราชอบการสะสม เราก็เก็บได้ทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆจ๋า การเก็บคือการออมนะคะ ออมไว้ตอนนี้ดีในวันข้างหน้า แล้วก็อนาคตอาจมีราคามากกว่าตอนนี้ก็เป็นได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อพี่จอยนะคะ เพราะว่าพี่จอยเป็นคนชอบสะสมก็เลยอยากจะแนะนำบอกกล่าวกับเพื่อนๆที่ชอบเก็บชอบออมนะคะ ลองไปดูกระปุกของเรานะคะ อาจจะมีเหรียญที่หายาก ลำดับต้นๆก็เป็นได้นะคะ มีราคานะคะ ทุกอย่างมันมีค่ามีราคาในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ ในสิ่งที่เราสะสมไว้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีราคาตามท้องตลาดนักสะสมไม่ต้องการ แต่ก็มีค่าทางด้านจิตใจของเรานะคะ เราเก็บไว้วันนี้ ก็เหมือนกับเราออมไว้ให้กับเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมายที่เพื่อนๆติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วย เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ